สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เรื่องนี้
ช่องคนมีฝันนะอาจารย์
องค์ปู่
ท่านนี่แหละพญาบึ้ง
ท่านจะทำพิธีเสร็จแล้วก็จะทำการขอเลขกับพญาบึ้งนะคะ
องค์บารมีพญาบึ้งเนาะกีทาแจแจโชแจเรียบคนเจ้าเนาะ
นอนอุ้ยลืมหมอนะ
เพื่อน เอฟ ซีชวน channel วันนี้นะครับก็
ดากวนเจ้าเด้อมาสมชั่วสมเรียบไว้จะบ้าจะบ้าเด้อ
โอ
หาเลิง้เด้อ
ยฮะเลิง
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้กำลังหย่อนเลขลงไป
เดี๋ยวกินเรียกต้อง
เลิงโอ้ย
นะคะ
กีระกีระกีกินล่าง
โกนโอ้ยเจ้า
เลขศูนย์ถึงเลขเก้าจำนวนสองชุดด้วยกัน
นี่ครับ
เรียนตรงไหม
นะคะ
ครับก็
เออนู่นน่ะตกให้โทรศัพท์
โอ้ยโกนโอ้ยเจ้าก็โอ้ยละฮะเชียงเลิงโมอานาเนนโอ้ยสบักจริงๆเลย ทำไมบะจกบะเลิกนะ
อาจารย์กลางโนไหมนะ
ตรงตรงเลย
เอากับพญาบึ้งนะเอาง่ายแต่ถ้าเอากับองค์ เทวดานี่ยาก
อืม
โดนใช้พลังงานไปเกือบหมดเลยนะ
ครับ
ลงไหมพี่ลงไหม
ครบแล้วนะคุณยายเนาะ
คง
ค่ะสองชุดนะคะเลขหนึ่งถึงเลขเก้าจำนวนสองชุดด้วยกัน
นะครับเพื่อน เอฟซี
หย่อนลงไปในรูพญาบึ้งนะคะ
ลูกลงหมดเลยเนาะลูกเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้เห็น
นี่นะครับ
ลูกพญาบึ้งเต็มเลยเนาะเต็ม
กำลัง
อืม
ปากรูเลยพอดีว่า
คึกคึกคึกแล้วเนี่ย
ถ่ายไม่ทันอ่ะ
กำลังขยับเต็ม
อืม
เก็บกระดาษ เขาถอยไป
ช่วงเวลากินนังเลิงรัว มีรัวเจาะเที่ยโม
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ
ถอยถอยถอยไปดู
คนเจ้าหมดเกิน
พาคุณผู้ชมมาดู การทำพิธีนะคะ
เลิงมาโอ้โชว์เรียก
การขอเลขกับพญาบึ้งนะคะ
ก็
ไอ้หนู
โปรดใช้
เดี๋ยวเราจะมารอดูนะคะว่าพญาบึ้งเนี่ยจะให้
ออกไป
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อน
จะคาบเลขอะไรออกมานะคะ
เอฟ ซีนะครับก็เป็นลักษณะการ เอ่อ ขอให้
คุณผู้ชมคะ
ขอให้ปังๆนะครับเพื่อน
มามาดูนะคะตอนนี้นะคะพญาบึ้งนะคะแม่ลูกอ่อน
เอฟซีนะครับ
นี่นะคะดันเลขออกมาแล้วนะคะ
นะครับ
หยิบหยิบออก
สามเลข
เดี๋ยวนะ
มาก่อน
ค่ะนี่เห็น
อ่ะเดี๋ยว
รอดู
เป็นตัวเลยนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ย
นะครับนี่ตอนนี้เราก็โอ้โหวิ่งเข้านะ
นี่ โอ้ย
วิ่งเข้าไปข้างในหมดแล้ว
นี่นะคะ
รอดูด้วยว่าเขาจะออกอีกสองตัวไหมเอานี่ออกนี่ก่อน
ไม่ลึกมากเลยครับอาจารย์แดง
นี่นะคะท่านผู้ชม
น่าจะมาอีก เดี๋ยวนี้จะมา
แป๊บเดียวเองนะใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีเนาะ
อืมไม่นาน
เรียงกันเลยเนาะ
อืมเรียงเลข
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ไม่เอา
กันเลย
นะครับ
เอาเอาเอา
นะคะ
เอาอันนี้ลงมา
เอา
อ่านะครับ
เห็น
แต่ต้องดูก่อนนะว่าอันไหนมาก่อน
ก็โปรด ใช้วิจารณญาณนะครับ
คุณผู้ชมคะเนี่ย
อันไหนมาหลังอ่ะ
อืมอืมอืมนะครับ
ลูกเต็มรูเลยนะคะแล้ว
อันนี้มาก่อน
เดี๋ยวนะครับ
ก็
นะ
อ่ะอาจารย์เทียนหยิบเลยนะ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เห็นรูปพญา
เดี๋ยวค่อยหยิบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเลขกันนะครับเพื่อน
พญาบึ้ง
เอฟ ซี
นี่นะคะอาจารย์ท่านจะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะหยิบทีละเบอร์นะ วางข้างล่าง
เปิดเลขนะคะว่าจะได้เลขอะไร
นะ เลขเก้านะครับเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวผมขอ เบอร์แรกนะครับเลขเก้า อ๋อ เดี๋ยวนะครับ โอ้ยไม่นานนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเพื่อน เอฟ ซี
แต่ว่าท่านจะให้โชคเนาะ
อ๋อครับ
ใช้เวลาไม่นานเลยแป๊บเดียวเอง
เลขสวยอันนี้ช่วยจับหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
อ่านะฮะ มีเก้ามีสองแล้วนะครับเพื่อน เอฟ ซี
ค่ะตัวแรก เป็นเลขเก้า ตัวที่สองเป็นเลขสอง
ดูนะครับตอนนี้อาจารย์เทน จะได้อะไรนะฮะ
อาจารย์จะลองเปิดตัวที่สาม
จริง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 
เป็นเลขเจ็ดนะ
โอ้โห
เห็นแล้วนะคะ
สวย
เอฟ ซี เป็นเลขที่สวยมาก
เดี๋ยวนะคะ อาจารย์เรียงให้สวยๆหน่อย ค่ะมัน
โอ้นี่เลขนี้ก็จะไปตรงกับ
เก้า สอง
สอง
เจ็ด
เก้าสองเจ็ดนะครับหรือจะเป็น
โอ้คุณผู้ชมนะคะ
หรือจะเป็นเจ็ดสองเก้าจะไปตรงกับรถยนต์พระที่นั่งนะครับเพื่อน
สวยมากเลย
เอฟ ซี วันเป็นวันเอ่อ
ใช้เวลาไม่นานเองแป๊บเดียวเองเนาะ
พระราชสมภพนะของพระองค์ทีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ดูนะ
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดหรือเจ็ดสองเก้าก็ได้นะ
รอดูดิว่าจะมาสองตัวไหม
อืม
อาจารย์เทนบอกว่าจะรอดูอีกสองตัวนะว่าจะ
อ๋อจะรอดูอีกสองนะฮะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
แป๊บเดียวนะครับเราใช้เวลาไม่นานนะครับเพื่อน
แป๊บเดียวเอง
เอฟ ซี
เลขสวยมากเลย
อืม ดีใจนะครับเพื่อน เอฟ ซี ไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะคุณแม่นะ
ค่ะวันนี้ก็ เป็นเวลา
อ๋อถือว่า
กี่ทุ่มแล้วนะพี่ก้อง วันนี้กี่ทุ่มแล้ว
ไม่รู้
บรรยากาศเงียบเลยนะคะวันนี้มากันประมาณสักสามสี่ห้าคน
เพื่อน เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ค่ะนี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหนะครับเราเผลอ
ยังไม่ถึงสอง
ที่รูพญา
แป๊บเดียวเรานั่งไม่ถึง
ทุ่มเลย
บึ้งเมื่อสักครู่นี้นะคะ
สิบนาทีนะปรากฏว่า
อยู่บนคันนานะคะคุณผู้ชม
ทุ่มที่สองที่สามก็ออกมานะครับ
หนึ่งทุ่มสิบห้านาที
นี่นะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะคุณผู้ชม เนี่ย
อืม
หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีเอง
เต็มเลย เป็นพญาบึ้งแม่ลูกอ่อนนะคะคุณผู้ชม
ทุ่มสิบห้านาทีใช่ไหม อืม
ใช้เวลาไม่นานใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ถึงสอง
นะครับดูนี่นะฮะโอ้โห ถือว่าพญาบึ้งแม่ลูกอ่อนให้โชค
รอรอรอ
นี่นะคะคุณผู้ชมบรรยากาศโดยรอบ
นะครับแป๊บเดียวนะครับแล้วขมาแค่
รอแต่ตัว
ที่เรามาขอพญาบึ้งนะคะขอเลข
เท่านั้นนะครับ
ได้สามตัวแล้วนะคะคุณผู้ชม
ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องดิฉันด้วยนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
จะดูกันว่าเลขนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับ
ติดตามแอดคนมีฝันกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามแล้วก็ขอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตาม ครับเดี๋ยวให้
หวยเด็ด
มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้ อ๋อ
คุณผู้ชมคะได้แล้วนะคะรอบสองนะคะมาสามตัวเช่น
นี่นะ นี่นะครับ จะเป็นชุดที่สองนะครับ
ชุดที่สองนะคะเลขตัวแรกคือเลขแปด
อืมเลขแปดนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้ไฟเช็ค ทับไป แปดสี่ครับ
แปด
อืมอย่าปะแปดสี่
แปดสี่นะครับ
แปดสี่ อืม
อันสองตัวด้วย
แปดสี่นะคะคุณผู้ชมตัวที่สอง
อันนี้อันสุดท้ายนะ
อ่ะอันที่สามเนาะ
สุดท้ายเลข
แต่ยังไงก็ต้องสลับกันดูนะครับว่าจะ
เฮ้ย
แปดสี่เก้า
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 อ๋อ
ชุดที่สองนะคะคุณผู้ชมแปดสี่เก้า
อะไรจะก้าวมาแรงแท้
อืม อืม
แปดสี่เก้าหรือเก้าแปดสี่ได้ไหม
อือฮึ
สี่แปดเก้าก็ได้นะครับเพื่อน เอฟ ซี ฮะ
สวยเนาะ
สวย
อืม
ลัดหน้าลัดหลัง
อืม นี่นะคะคุณผู้ชมชุดแรก
ขอสามตัวได้ไอ้ขอบนล่างได้มาอีกสามตัวเลยนะ
อืม
นั่นนะ
จะเป็นสาม
ชุดแรกเก้าสองเจ็ด
สามตัวหน้าสามตัวท้ายได้นะครับ
อือฮึ
ชุดที่สอง
อืม
ขอบคุณค่ะ
แปดสี่เก้า
อืม โอ้นี่นะ
มือ มือ มือ